สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ วันนี้ตอนเช้าวันที่ 22 เนาะค่ะ กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ สบายดีเพื่อนๆ ทางยูทูบ เพื่อนๆ ทางบ้านเนาะค่ะ อยู่ไสอยู่ไกลอยู่ไกลกัน เข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อค่ะ เนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีวิวเลยค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ ขอคนละไลค์ ขอคนละแชร์เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ เพราะว่านาเสร็จแล้วเนาะค่ะ นา 3 ไร่กว่า ค่าจ้างแป 15,000 เนาะค่ะ 13,000 14,000 ไล่รวมทั้งหมดค่ะ ทั้งค่าแรง ทั้งค่ารถอีหยังนี่ล่ะเนาะ โอ้ ไล่ 30,000 กว่า คันเฮ็ดข้าวได้มาก็ประมาณ 20 กว่าสอบเนาะ ก็บ่คุ้มดอก แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันยากเองเนาะ นาเฮามันยากเองเนาะ มันบ่ได้เกี่ยวกับผู้มาจ้างเนาะ เขาเจ้าบ่ได้เอาแพงดอกค่ะ แต่ว่านาเจ้าของยากเอง ก็เลยเฮ็ดให้มีหลายขั้นตอน ก็เลยได้จ่ายค่าแรงหลายเนาะ ค่ะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ ปีหน้าเฮ็ดแบบใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะหว่านเอาค่ะ ปีนี้มีเป็นบทเรียนแล้ว 2 ปีแล้วเนาะ ที่รถมันล่มเนาะค่ะ ติดหล่มเลย ไปบ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าปีนี้จะได้ข้าวบ่น้อเนาะ ถ้ามาลุ้นนำกันเนาะค่ะ FC ค่ะ กะมื้อนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ เพื่อที่จะเอาแนวทางเนาะค่ะ ฮานอยคลิปนี้เนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเด้อค่ะ ส่วนของย่าขวัญเนาะ กับปู่ 40 อาจจะมาช้านะคะ หลังจากเพ็ญทำคลิปของอาจารย์ไสวแล้วเนาะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพแล้วเนาะ ก็จะรอพี่ประหัสทำงานเพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นจะมาเขียนแนวทางของเพิ่นให้เนาะ ก็รอของพี่ประหัสกับของสามเซียนไปนำกันค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ขอมาแนวทางแค่สองอาจารย์เนาะ สองเซียนเนาะ ช่วงนี้ของตาปากน้ำโพอาจจะหลุดบ่อยเนาะ แต่ว่าเพราะว่าหยังเพิ่นแยกนอยเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่แยกนอยจะมาทุกมื้อเนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็บ่ค่อยพลาดเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่พลาดเนาะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ค่อยมีสมาธิ เพิ่นว่าเนาะ เอา เพิ่นก็มียากลูกยากหลานเพิ่นเนาะ เอา เข้ามาให้กำลังใจเพิ่นนำกันเด้อค่ะ มื้อวานนี้อาจารย์ไสวก็ว่า ถ้าเลขบ่เข้า เพิ่นจะบ่ให้ เพิ่นว่าเนาะ มื้อวานนี้เข้าให้เพิ่นอีหลีเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมัก 4 แฮงนะมื้อวานนี้ เพ็ญก็เลยบอก FC ว่ารูด 4 ไปเลยเนาะ รูด 4 ไปเลยค่ะ เนาะ กะมาให้เพิ่นอีหลีค่ะ มาส่งของอีกแล้วค่ะ บ้านนี้สองสามบ้านนี้สั่งแต่ของค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สั่งของใครคะ อ๋อ หลังนั่นค่ะ เพิ่นอยู่บ้านอยู่บ่ ค่ะ ตามนี้นะ ของอาเดือนสกาวเนาะ สามบ้านนี้ทุกมื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางกันก่อนนะคะ ก็มาพูดคุยกันเนาะ ตอนเช้าวันที่ 22 นะคะ นาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อีกจักมื้อเนาะ จะได้กลับไปลาวแล้วค่ะ ไปเบิ่งไปเที่ยวนำกันเนาะค่ะ FC เดี๋ยวจะพา FC ไปเที่ยวบ้านเชียงแมน เมืองจอมเพชร แขวงหลวงพระบางนำกันเนาะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ วันที่ 21 เนาะ เข้ากะว่าเข้า หลุดกะว่าหลุดเนาะค่ะ FC เพ็ญบ่ตั๋วเนาะ แต่ว่ามื้อก่อนเข้า แต่ว่าเพ็ญลงเลขให้ผิดเนาะ บกพร่อง เพ็ญทำงานบกพร่องเองเนาะ บ่แม่นว่าตาปากน้ำโพให้ผิดเด้อ เพิ่นให้ถูกเนาะ จับคู่กะเข้าเนาะ 90 09 เนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญลงคลิป ลงตัวเลขให้ FC ทั้งช่องผิดค่ะ เนาะ มาเมื่อวานนี้ก็เลยกลายเป็นหลุดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ นอยพิเศษค่ะ รูด 0 กับ 3 เนาะ บ่เข้าเนาะค่ะ นอยปกติรูด 0 กับ 3 กะบ่เข้าเนาะ ส่วนนอย VIP ให้มา 6 กับ 9 เข้าที่ 9 เนาะค่ะ เพราะว่านอยสุดท้ายออก 99 เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เบิ้ลสองนอยเนาะค่ะ 44 กับ 99 ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะ ให้มา 5 กับ 4 เพิ่นว่าเพิ่นมัก 4 เนาะ ให้รูด 4 ไปเลยเนาะค่ะ เพิ่นมัก 4 แฮงเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นบอกเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้หลายคู่แน่ แต่ว่าเข้าที่ 44 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรูด 4 คือเพิ่นว่าเมื่อวานนี้ก็จะได้ทั้งสามนอยเนาะค่ะ เพราะว่านอยแรกออก 84 บนเนาะ นอยที่สองออก 44 ล่าง 44 บนคือกัน นอยที่สามก็ออก อิหยังก็ 46 น่ะ อิหยังก็ตัวสุดท้ายนะคะ FC อัน VIP นะ 47 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยเข้าทั้งสามนอยเลยค่ะเนาะ เอามื้อนี้ตามต่อกันของอาจารย์ไสวเนาะ ถ้าหลุดมื้อหนึ่งแล้วจะเข้าติดกันสองสามมื้อไปจั่งซี้เนาะ ของเพิ่นถ้าเข้าติดติดกันจะหลุดไปมื้อหนึ่ง ถ้าหลุดไปมื้อหนึ่งจะเข้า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 เนาะค่ะ บ่ว่าจะตัวรูดตัววิ่งเนาะ ตัวจับคู่ อย่าลืมตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเด้อค่ะ FC ของอาจารย์ไสว อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวประกบก็ให้ประกบเข้ากันเองเนาะ ค่ะ ผู้ใดมักตัวใดประกบเข้าเองค่ะ จับคู่ใส่เองเนาะค่ะ จับให้ก็จะหลายโพดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีแล้ว มีตัวชอบในใจเพิ่น เพิ่นบอกมาแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็เลยมาให้ FC ทางช่องค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของอาจารย์ไสวค่ะ วิ่งรูดบนล่างนะคะ บนล่างให้มา 1 กับ 0 เนาะ นี่ค่ะ 1 กับ 0 ค่ะ ส่วนตัวประกบก็มี 8 มี 7 มี 3 มี 1 มี 0 ค่ะ เนาะ จับคู่ให้ 13 11 03 00 เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้ แต่แม่เพ็ญจับ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นมัก 3 กับ 1 เนาะค่ะ เพ็ญก็เลยเอามาจับใส่ค่ะ 13 11 03 01 นะคะ เอ้า 01 บ่มี ไปเขียน 00 ค่ะ FC เดี๋ยว FC เอาไปประกบเข้าเองเด้อค่ะนี่ แม่เพ็ญจับคู่ให้บ่ถืก มาเขียน 00 ได้จั่งใด ว่าสิเขียน 01 ค่ะ โอ้ย เอาไปเลยค่ะ FC จั่งใดก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะ ประกบเข้า 00 01 03 07 08 18 17 13 11 10 เนาะ แต่ว่าตัวที่เพ็ญจับคู่ให้นี่เป็นของอาจารย์ไสวมักมื้อนี้เนาะ แต่ว่าเพ็ญจะบ่ซื้อตาม ถ้าเพ็ญซื้อตาม เลขหลุดตลอดเนาะ ของผู้ใดคือกันค่ะ ดวงเพ็ญจะบ่ค่อยมีกับการเสี่ยงโชคเนาะ ช่วงนี้เนาะ เพ็ญจะหยุดเล่นก่อนค่ะ นี่ค่ะ เล่นไปก็บ่ได้เนาะ เสีย มีแต่เสีย เสีย เสียค่ะ เพ็ญก็เลยหยุด ตัดสินใจหยุดบ่เล่นเนาะ แต่ก่อนนะ ซื้อคู่เดียวสองคู่ตัวใดก็เข้าเนาะ เดี๋ยวนี้ซื้อเป็นหางว่าวก็บ่ถืกค่ะ เนาะ เอา ได้ของอาจารย์ไสวแล้วเนาะ มาเบิ่งต่อของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 เนาะ ของตาปากน้ำโพ น้อยพิเศษค่ะ รูด 6 กับ 9 เนาะค่ะ รูด 6 กับ 9 ค่ะ จับคู่ให้ 61 64 91 94 เนาะค่ะ ส่วนน้อยปกติค่ะ รูด 7 กับ 0 เนาะค่ะ น้อยปกติรูด 7 กับ 0 จับคู่ให้ 77 70 09 00 เนาะ ส่วนน้อย VIP ค่ะ รูด 7 กับ 0 คือกันเนาะค่ะ 79 70 09 02 เด้อค่ะ นี่ค่ะ เนาะ แนวทางของตาปากน้ำโพ แล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของย่าขวัญเนาะค่ะ รอก่อนเด้อค่ะ จะได้บ่น้อมื้อนี้ เพราะว่าเพ็ญไปหาเพิ่นแล้ว เพิ่นยังบ่มาแต่ทุ่งนาเนาะค่ะ เพิ่นไปนอนกับลูกใภ้เพิ่นอยู่ที่บ้านทุ่งนานะคะ อยู่อีกบ้านหนึ่งเนาะ ค่ะ ตามนี้ ส่วนของปู่ 40 อาจจะมาบ่ายๆ เนาะ พวกของปู่มาช้ากว่าหมู่แต่ละมื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ให้ FC ทั้งช่องค่ะ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวที่เพนนำมาลงทางช่องให้ FC ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอาไปพิจารณากันเอาเนาะ เอาตามนี้ค่ะ กะสุดท้ายแล้วเพ็ญก็ขอฝาก เพ็ญฝากแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดจะสั่งตำไทยตำลาวเนาะค่ะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะเนาะ เพราะว่าแซ่บแซ่บร้านนี้เนาะค่ะ FC ตำไทยตำลาวร้านนี้แซ่บแซ่บค่ะเนาะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ คำแพงไปเล่นบ้านอาเดือนเนาะ ไปให้อาหารปลาค่ะ ก็เลยบ่เห็นคำแพงแกงส้มซ้ำเนาะ มื้อนี้คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปที่สองอาจจะเห็นเนาะ คำแพงแกงส้มขี้ดื้อค่ะ เอาตามนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ ไปนำกันนะคะ วันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคโชคหมานหมาน เมื่อคืนนี้เพ็ญฝันว่าเพ็ญเห็นปู่วัดป่าเนาะ คุยกับปู่วัดป่า คุยกับพี่ประหัส กับน้องคำแพงเกี่ยวกันเบิดเลย ซื้อเลขอันใหญ่ไว้ ก็เลยมาฝันเห็นปู่เนาะ ติดเก้าแน่นอนค่ะ FC ค่ะ เอาตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เว้าคร่าวๆ ให้ฟังเนาะ เพราะว่าความฝันช่วงนี้บ่แม่นค่ะ